ก็คลิปนี้ไม่มีสปอนเซอร์นะครับ แต่ถ้าทาง nexon หรือ BnBM อยากจะติดต่อสปอนเซอร์มาก็สามารถหลังไมค์มาได้นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้เราก็กลับมาการเล่นเกมเป็น BnBM นะครับ ก็เป็นเกมใหม่ที่เพิ่งเปิดเซิร์ฟมาได้ไม่นานนะครับ ก็เป็นเซิร์ฟรวมของพวกเอเชียมั้งรู้สึก เพราะผมก็เจอพวกคนเวียดนาม เจอคนอินโด เจอคนจีนอะไรอย่างนี้อยู่บ้างเนาะ โอเค ก็ตอนนี้ผมก็เล่นมาได้สักพักหนึ่งก็พอจับหลักได้ ก็เลยอยากจะเอาแบบประสบการณ์อะไรอย่างนี้ หรืออะไรที่เราแบบรู้สึกว่าเราเล่นแล้วมันโอเคเนี่ยมาแชร์ให้ทุกคนแบบได้เอาไปลองใช้ดูบ้าง เผื่อเป็นหลักในการเอาไปแบบพัฒนาในการเล่นเกมต่อได้นะครับ ก็ผมก็ไม่ได้เก่งมากนะ ตอนนี้ผมก็อยู่ rank ประมาณ Diamond สองนะครับ ตอนนี้ก็เล่นมาสักพักหนึ่งนะ ก็ถามว่าเล่นเยอะไหมก็ ก็ ก็นิดนึงครับ <laughs> ขอโทษ <laughs> ก็เล่นไป rank กี่ตา สี่ร้อยกว่าตา <laughs> แทบตายเหนื่อย แต่เกมมันแป๊บเดียวจบไง เออ นั่นแหละ โอเค ก็ก่อนอื่นนะครับผมก็อยากจะมาแนะนำระบบของเกมนี้ก่อนนะ เพราะว่ามันค่อนข้างละเอียดนิดนึง ระบบมันเป็นระบบตัวละคร ระบบ skill แล้วก็ระบบ core หรือที่เรารู้กันจาก ไม่ใช่ หรือที่เรารู้จักกันว่าแบบเป็น rune เนาะ โอเค <coughs> อย่างแรกมาที่ระบบตัวละครนะ ก็แต่ละตัวละครเนี่ยมันจะมี skill พิเศษที่ต่างกัน จะ skill พิเศษมันจะบอกอยู่ข้างใต้ชื่อมันนะตรงนี้ อันนี้ผมตั้งตั้งเป็นภาษาอังกฤษนะ อันนี้ผมถนัดแบบนี้ แล้วก็แต่ละตัวเนี่ยก็จะมีค่า stat ไม่เหมือนกัน คราวนี้เนี่ยแต่ละตัวเนี่ยก็คือก็จะมี ranking อยู่ครับว่าตัวไหนเก่งตัวไหนไม่เก่ง อืม ซึ่งตัวที่ผมแนะนำให้เล่นนะ คือตัวนี้ตัวแรกสุดที่เขาให้มาเลยคือ bazzi เนื่องจากว่าตอนเริ่มมาเนี่ยมันก็จะมี movement speed หรือว่าความเร็วในการเคลื่อนที่เนี่ยสูงกว่าคนอื่น ก็คือจะมีอยู่ที่ห้าขีดนะครับ อืม แต่ว่าทุกตัวเนี่ยก็จะสามารถอัพระดับของมันได้ จะเห็นได้ว่า bazzi ผมเนี่ยตอนนี้เป็นสี่ดาวแล้ว มันสามารถอัพได้สูงสุดถึงห้าดาวนะครับ โดยการที่เราจะเป็นรวมชิ้นส่วนของตัวละครเพื่อจะอัปเกรดตัวมันให้มีความสามารถมากขึ้นนะ โอเค ก็ทุกตัวก็สามารถอัปเกรดได้ แต่ว่าตรงสุดทางแล้วเนี่ยมันก็จะไม่เท่ากันนะ โอเค ก็ทางที่เขาแนะนำให้เล่น bazzi กันเนี่ย เพราะว่า skill ของมันนะได้ใช้บ่อยที่สุดนะครับ ก็คือจะเป็นตัว skill พิเศษของมันคือพอเราหนีออกมาจากลูกโป่งน้ำได้แล้ว ไม่ว่าเราจะเจาะเองได้หรือว่าเพื่อนเรามาช่วยเราเนี่ย เราก็จะวิ่งเร็วขึ้นอยู่แป๊บหนึ่งนะ อืม ก็เป็น skill ที่ได้ใช้บ่อยที่สุดละเทียบกับ skill ของตัวอื่นๆนะ มีอีกตัวหนึ่งที่คนค่อนข้างนิยมเล่นจะเป็นลิงนะครับ ตัวนี้ก็คือพอเพื่อนเราตาย เราจะวิ่งเร็วแบบเร็วมากประมาณนั้น อืม แล้วก็อีกตัวที่คนเล่นกันบ่อยก็จะเป็นตัวนี้ จะเป็นดาวนะครับ ก็เป็นตัวฟรีตัวตอนเริ่มเกมมาที่ได้นะ ก็คือมันจะเป็นเรื่องของว่าพอมันช่วยไปช่วยเพื่อนปุ๊บ เพื่อนจะได้เกาะมา แต่ยังไงก็ตัวที่เป็น S tier ที่คนเล่นกันเยอะสุด ก็เป็น bazzi นะครับ ก็ที่ผมพูดนี่เผื่อใครต้องการหลักฐานนะ เราก็มาดูได้จากอันดับต้นๆของเซิร์ฟนะครับ นี่นะครับ เขาก็จะเล่นเนี่ยเล่น bazzi เล่น bazzi นะ เล่นเล่น bazzi หมดเลยนะ เนี่ยนะ ประมาณนี้นะครับคือทุกคนเล่น bazzi หมดเลย เพราะว่าตัวมัน skill ได้ใช้บ่อยสุดละ โอเค ต่อมาเราพูดถึงระบบ skill นะครับในเกมนี้ตัว skill ในเกมนี้เนี่ยมันค่อนข้างเยอะเลยนะ แต่ว่าเอาจริง skill ที่มันใช้งานได้มีไม่กี่ skill หรอก skill ที่สมดุลสุดที่ผมเห็นคนหลายๆคนเล่นกันใน ranking สูงๆ ก็จะเป็นอันแรกเป็น skill ช่วยตัวช่วยเหลือตัวเองก่อน ก็คือจะเป็น needle นะครับ ก็คือเราแบบว่าเนี่ยแหละตามรูปก็คือพอเราโดนจับปุ๊บ เราสามารถช่วยตัวเองออกมาได้ รอดได้ประมาณนี้ เจาะลูกโป่งตัวเองได้ skill ที่สองคือ skill dart อันนี้ อันนี้คือ skill ปาโป่ง ก็คือเราปาลูกดอกไปให้ลูกโป่งระเบิด แล้วก็ตอนที่เราปาไปเนี่ย หลายๆคนอาจจะไม่รู้ถ้าไม่ได้ไปเข้าโหมด training ก็คือตอนเราปาไปเนี่ยตัวเราเป็นอมตะแป๊บหนึ่งด้วย เพราะฉะนั้นมันสามารถเอาไป combo กับ skill อื่นได้ ซึ่ง skill นั้นที่เราจะเอาไป combo ก็คือทาง ulti ที่คือ Shockwave นะครับตัวนี้ คือ Shockwave เนี่ยคิดง่ายๆเลยก็คือเรา stun ไปข้างหน้า เป็น wave ไปข้างหน้า stun ไป นั่นแหละ ก็เดี๋ยว combo ยังไงเดี๋ยวผมไปทำให้ดูในเกมนะครับ ส่วนสายอื่นๆที่เห็นคนเล่นเยอะเราเราเราเล่นแล้วโอเคนะ ก็คือจะมีเป็นสาย Needle ผสมกัน แล้วก็ใส่เป็น Hammer นะครับ Toy Hammer แล้วก็เป็นตัวกบนะครับ อันนี้สายนี้จะเป็นสายแบบป่วนๆหน่อย ตัวมันจะตาย มันจะตายค่อนข้างยากนะครับ ถ้าเล่นกบเนี่ย เพราะว่ามันกระโดดข้ามกำแพงได้ แล้วก็มันมีเหมือนแบบเหมือนมีสองชีวิต เพราะว่ามันมันขี่ขี่สัตว์อยู่ไอ้ถ้าใครเล่นเกมเราก็จะรู้นะ แล้วก็ทางคอนนี่คือจะไปลด stat ของอีกฝั่งหนึ่ง ในช่วง late game เนี่ยพอแบบว่ามันบล็อกมันแตกหมดแล้วอ่ะ มันจะเก็บ stat ค่อนข้างยากมากนะ ถ้าเกิดว่าโดนทุบออกไป อืมอันนี้เป็นสายป่วน แล้วก็สายสุดท้ายจะเป็นสายแบบ full sup นะครับ ก็คือจะเป็นจะใช้ needle เหมือนเดิมนะ แล้วก็จะเป็นโล่อันนี้ แล้วก็ <coughs> แล้วก็อันสุดท้าย super skill ก็จะใช้โล่เหมือนกัน ซึ่งบางทีเขาก็จะสลับกันระหว่างโล่กับตัวนี้ Team Purify นะครับ <coughs> ขอโทษครับ ก็เนี่ยก็เป็นโล่กับ Team Purify ประมาณนี้ Purify ก็คือสมมติว่าโดน stun อยู่เราก็ล้าง stun ให้เพื่อนได้ประมาณนี้ โอเคก็อันนี้ก็เป็นสามสายที่ผมแนะนำให้เล่นนะ แล้วแต่ว่าเราถนัดแบบไหน แต่สายที่ผมเล่นก็จะเป็นสายอันนี้แหละ สายเจาะปลาดอกแล้วก็เป็น Shockwave นะครับ อืม โอเค ต่อไปเราจะพูดถึงระบบ core นะครับ หรือว่าระบบ rune ที่เรารู้จักกันนะ ก็อันนี้เป็น rune ส่วนตัวที่ผมใช้นะ ผมผมอยากบอกก่อนว่าเรื่อง rune เนี่ยมันเป็นเรื่องแบบ เป็นแล้วแต่ความถนัดของคน แล้วแต่ความชอบนะ ก็อันนี้เป็นแบบที่ผมชอบนะ ผมไม่ได้บอกว่าเป็นแบบที่ถูกนะ แต่ว่าก็เผื่อใครอยากนำไปใช้ตามก็สามารถใช้ตามได้ครับ ก็ อันแรกเลยก็จะใช้เป็นอันที่เป็นดาวนะ ชื่อ rune special นะครับ จะเป็น rune เกรดสามนะครับ จะช่วยเรื่องของการลด cooldown ของ ulti นะครับ super skill นะ อันที่สองเป็น offense อันนี้จะช่วยของการลด cooldown ของ skill ที่เป็น skill แนวโจมตี ซึ่งที่ผมใช้ก็จะเป็น dart ที่เป็นปาดอก ที่จะลด cooldown นะ อันนี้ Jinx อันนี้ก็จะลด cooldown ของพวก skill กลุ่มก่อกวน ก็คือจะเป็น skill ที่เป็นตัว shockwave เพราะฉะนั้นมันก็จะไปซ้อนกันกับตัวนี้นะ ที่เป็นลด cooldown ulti ก็มาช่วยกันลด cooldown อันนี้ Intuition อันนี้เป็นตัวที่ทำให้ทางตัวของ skill ที่เป็น debuff เช่นก็จะเป็นพวกแบบว่าตัว shockwave ที่ไป stun เขาหรือว่าเป็นพวกตัวแบบตัวหมอกที่เรากดแล้วมันหมอกขึ้นมาเนี่ยไปโดนอีกฝั่งหนึ่งอ่ะจะติดนานขึ้น แล้วก็อันสุดท้ายนี้เป็น rune level หนึ่งนะครับ เป็น rune level หนึ่งนะ เป็น rune เกรดหนึ่งนะ ก็คือจะเป็นลด cooldown ของ ulti เหมือนกัน โอเค ก็ประมาณนี้ครับที่ผมใช้นะครับ เออผมลืมบอก แต่ละ rune เนี่ยก็จะสามารถอัพระดับของมันได้เหมือนกันนะ ซึ่ง พวกนี้เนี่ยก็จะใช้ชิ้นส่วนของตัว rune ในการพัฒนาของมันให้เลเวลขึ้นสูงสูงขึ้นไปนะ ซึ่งก็ไม่ต้องรีบหรอกเพราะว่ามันใช้ค่อนข้างเยอะมาก แล้วถ้าจะเติมเงินจริงๆนี่ก็น่าจะเติมหนักพอสมควรเลย ก็ค่อยๆเล่นไปครับ โอเค แล้วก็ skill ก็มีนี่เหมือนกันนะ skill ก็มี ดาวของมันเหมือนกันนะ เต็มที่สิบดาว โอเค ก็เบื้องต้นก็ประมาณนี้ครับของระบบเกม ก็ เดี๋ยวต่อไปก็เดี๋ยวผมจะลองเล่นให้ดูนะ เผื่อว่าจะได้โชว์ combo ว่ามัน combo ประมาณไหน แล้วก็จะได้นำไปเผื่อเอาไปทำตามได้นะครับ โอเค ไปลุย ฝั่งเราเป็น rank silver ฝั่งนู้นเป็น gold กับบรอนซ์ <laughs> โอ้ย แอบเครียดอยู่นะ ด้วยความที่มันเป็นเกมทีมด้วยแหละ เพราะว่าใครตายห้าก่อนคือแพ้เลยใช่ปะถ้าสมมติทีมเราแบบ ตายเยอะอะไรเงี้ย เราก็แพ้ได้เลยนะ เราทำอะไรไม่ได้นะอย่างนั้น หรือบางครั้งก็จะมีพวกเพื่อนเราบางคนชอบแบบวางระเบิดมาบังเราเองด้วยอะ <laughs> โอเค ต้นเกมก็ฟาร์มก่อนนะครับ ก็รีบฟาร์มนะ อ่ะเพื่อน เฉยเลย <laughs> โอเค เรายังขาด stat วิ่งอีกหนึ่งอันนะ แล้วก็ความแรงได้อีกสาม มันจะบอกอยู่ตรงข้างล่างนะครับ แมปนี้จะชนกันค่อนข้างช้านะ แต่มันขี่สัตว์อยู่อะ เดี๋ยวถ้ามันตกสัตว์เดี๋ยวผมฆ่ามันเลย คอมโบ ขังมันนะ ขังมันอีกรอบนะ ช่วยเพื่อน โอเค ก็เก็บลดคูลดาวน์นะ พวกนาฬิกาทรายเนี่ยสำคัญมากนะ ก็ขังมันไว้นะ โอเค ตึงๆอยู่นะตอนนี้ เพื่อนใส่เกราะให้เรานะ ตะกี้ โอเค ชนะละ โอเค ก็ ไปต่ออีกเกม อืม ทีมเรามีแพทฝั่งนั้นเป็นแพทกับโก โอเค น่าจะสบายๆ น่าจะชนะได้อยู่ เขาไม่กดอ่ะ เฮ้ย โอเค เขากดแล้ว โห เล่นสายกบอีกแล้ว เล่นสายกบกับโล่ กบกับโล่ ตายยากมากเลยสายนั้น คือสายนั้นนะข้อดีคือตายยาก แต่ว่ามันจะฆ่าคนไม่ค่อยได้นะ เป็นแมปขนมนะครับตอนนี้ ต้นเกมก็รีบฟาร์มของก่อนนะ ฟาร์ม stat ก่อน อย่าเพิ่งรีบเปิด map ไปประจบกับฝั่งโน้นนะ โอเค ulti เราจะมาละ combo โอ้ยพลาด โอ้ผมไม่มี stat ลูกโป่งเลยอะวางได้อันเดียวอะ วางอันเดียวก็เฟี้ยวได้ หลบพอก่อนนะ เนี่ย late game นี้เราจะแบบหา stat ค่อนข้างยากมากนะ โห ล้อมก่อน โอเคมานี่ได้ ปึ๊บ ปัก ปัก ปักปักปัก ตะกี้ผมช็อตไปไม่ดีตอนแรก โอเคชนะละ โอเคก็ประมาณนี้ครับ น่าจะได้เห็น combo อยู่นะตอนต้นเกม ก็ประมาณนั้นครับก็ combo คือเราช็อตไปวางลูกโป่งไว้ข้างหน้าแล้วหันหลังกลับมาปาดอกใส่ลูกโป่งอันนั้นนะ แต่ว่า key หลักคือเราต้องยืนอยู่บนตัวมันด้วยไม่งั้นมันจะใช้ skill เจาะลูกโป่งรอดมาได้ นะ โอเคก็อันนี้ก็เป็น combo นะครับ ก็เอาไปปรับใช้กันได้ ก็ประมาณนี้ครับการเล่น bnb นะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าอยากให้แบบทำคลิปแนว bnb เพิ่มเติมอีกเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์บอกข้างใต้ช่องได้นะครับส่วนเรื่องคลิป อาร์ วี เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมทำมาให้นะครับไม่ต้องห่วง <laughs> ขอโทษด้วยช่วงนี้พอดีผมติดธุระค่อนข้างเยอะแล้วก็เรื่องย้ายบ้านอะไรอย่างงี้ด้วยผมก็เลยแบบเพิ่งมาว่างทำคลิปช่วงนี้นะครับโอเคก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมวันนี้มากนะครับแล้วก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย